Siap-siap okay. Okey Loh, siap-siap το competitor เพ็เพ <Head, S 2> ็ดโอเวอร์แ <head> มไ่ไปใส่ไปใส่กับพอปสองใจแม่มอันนี้ผู้ชา่อันนี้เบ่งพ่อคนนกับลูกสาวส่นสิไปกับ sleeping, สิปเป็นโชว์โซ่อเบ่งไปไปไต้องใส่แว่นตาลูกพอ่อไปบอตอันนี้ะ

ซอกเห็ดอยู่ในป่าบนเขาที่เติเคยไปตลอดนั่นแหละทุกคนมาลุ่นน้ำกันวัาสีใดเห็ดหรือบอมือนี้อากาศดีดีทุกคนอยู่ตามตัวเมืองในเมืองละนักท่องเที่ยวล่หลาย,ลาย คือว่าอะไรตอนนี้เมืองที่เาติกอยู่มีนักท่องเที่ยวแบบมันตลอดปีเลยทุกคนแบบตอนนั้นห้าหกปีเมื่อก่อนก,ก็นยังว่ามันมีแต่ช่วงแบบมันระดู้อนอะสินะทุกคนแต่สมือนี้มีแบบทุกเดือนเลยมีสิบสองเดือนนั้นก็มีสิบสองเดือนเลยทุกคนหนึ่งปีมีสิบสองเดือนก็มีสิบสองเดือนเลยเนาทุกคนงงบรสติเววากระเสิร์แล้วมีนักท่องเที่ยวมดปีเลยแบบพิลึกพิโลอะสินะมันมีตลอดปีเลยว่าแบบเรื่องนักท่องเที่ยวแล้วก็เห็นข่าวอยู่ประเทศ สเปนเนาะเขาเจอแบบอันไล่นักท่องเที่ยวอาสีเบอร์ก็เป็นตัดตกใจ ก็คือว่าอะไรบางประเทศบางเขตบางที่แบบคนท้องทิ่เขาจะบ่มักนักท่องเที่ยวอสินะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวดีแล้วก็ดีไปแต่มันก็มีบางจําพวกนักท่องเที่ยวแบบมันมาและเฮ็ดนีใส่ยบดีอสินะทุกคนแบบนี้แหละคนท้องทิ่นเขาเลยบ่มักเพราะว่าทุกเขตมันก็มีกฎระเบียบของมันนักท่องเที่ยวบางจําพวกก็มาแล้วก็บลเลสเคกยังอสินะก็เลยเห็นนคนพื้นที่คนนั้นท้องทิ่นเขาจะเบื่อเขาจะบ่มักนักท่องเที่ยวแล้วก็แบบรวมรวมหมดเลยอสินะตัดภามาปัจจุบันทุกคนนั่นแหละมัน อากาศดีพิลึกพิโลเนี่ยตอนนี้สติกําลังขี่รถบอนอันขี่รถกายบอนเห็ุเบียของสติก็คือเมืองซีบูฮันเลยทุกคนอากาศดีมือนีนแบบเหมาะสําหรับการมาเที่ยวเหมาะสําหรับการไปย่างอยู่ในเมืองกับคู่หัก,กหรือว่าขอบัวสิแบบอากาศดีดีมือนี้ตื่นมาตอนเ้าก,กันหนาวน,น่อยหนึ่งอากาศประมาณแบบสิบองศาสิเนะี่ยแต่ว่าเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นมาแล้วครับ อากาศตีมีเสียงแดด่องแบบประมาณ3ามสีโมอนกับสีหอนแดดน้อยเนื้ออันแหละอากาตดีแบบนี้เราก็เลยส่วนผัวโอเคพาลูกไปย่างลินบอแต่ความจริงสาติกยากไปซอกเห็ดยากไปซอกมากสแตนไดะทุกคนเอ้ยสาติกกบับโบหูเด้ว่ามันเป็นยามเห็ดออกหรือบอดแต่ว่าส่วนแล้วเนาะตอนที่สาติกไปอน,นอนแคมปิ้งสาติกก็ได้เห็นมะเขือมากินเนี่ยทุกคนก็น่าจะแม่นยามมันบอและอีกอย่างหนึ่งก็อยู่ตามห้างก็เห็นเขาเจาขายเินสาติกก็เลยคิดว่าน่าจะแม่นยามมัน มาบนเก้านี่แหละแต่มันก็ไม่เคยได้เพราะเบิรงมือนี้สิได้ยังบอกถ้าบ่ไดายังสติกสิเอามะกอตาขวายมาเกาลัดละทุกคนสแตนอากาศหนาวเย็นหนี่นะนั่นเฟฟัวมาซักเซสต์ตแตนกันไหม Attends un peu, si, si t'es chaud, après maman elle fait Comment Si d'ailleurs bon. bords, ce pas... Hé, pas de bagarre avec les bâtons, j'ai vu. Attends, j'ai vu Il faut qu'il ait un chapeau chez lui.

เขามาพม่านิพมนาดฝนกกำลังสิตกเลยนี่อะโอ้ยหนาวกำลังหนาวละอั่นนี่บ๊อบฟัดบ๊อบฟัด ุ่นวายปกติต้องย่างขึ้นไปเถิงแต่ว่าก็ติดหัวมันเ่ามันบอสินต่ว่าเวลาไปห้างก็เห็นเขาจะขายตามห้างิินะเห็ดกับโบชัวร์โบมันใจว่ามันเ่ามันรีบบอกแต่ก็เห็นเบ็ดเ็ดตายเบื่อหลายนะจะมันยน่ามันนั่นเนาะถ้ามีเห็ดตายเบื่อแล้วมันก็วมีคิดว่าบบไดเฮดน่าจะได้มักสแตนกันเลยแต่มึนบ่มี

เป็นบ no ่นมบอายังลิน้นัี้อ้น่นทุกคนบดยยนี่เป็นกมกอแล้วทุกคนมกอตาข่อยนะบานหาเลยมะกอตาขวอยบ่มีสติมาสาเกินไปเห็นไหบ่มีอย่างมีก็เป็นเล็บมันเอบ่มีไหนอสินะเออ เสียดายเสียดายมาส่าบูมีอ่ะนีแตนแห้งกูไมนแห้งบ่มีไนย่ะนบ่นีนก็เต็มนี่เป็นมะก่อมาหรอนี่นเฮ็ดกับบืรจัดดอกนะคะนะบระเวณสองตา ก็เป็นบัได้ขึ้นไปเทิงมากกวเด็กน้อยละว,วุนวลยยักสศอกเห็ดแต่ละปีกับศอกบัได้บ่เคยเจอยางลงไปยากทางกันพวกกลืนไปกับลูกของอ่ะวันนี้มาส่วนมาปากกับเด็กน้อยเนี่ยไม่เห็นป่ะแล้วดูใบไม้รุ่นหนึ่งมีอันใบไม้เต็มถูกบอลเป็นตาสะอ่อนนะ เมื่อเช้าสติกพาลเปไปเป็นลิ้นส่วนพาลงไปยางลิ้นสวนเราอันยังพอดี้าลมมาฟ้าลมมาลอน้าลมมาลอนใบไม้ล่นลงมาสุดยอดเลยแม่นเห็นบะไปหอดมาแล้วนี่เล็กน้อยอยุ่มฮะ กับบา้าดบริยังเคยทุกปีนะเอาบะหูีย่างเลยไปใส่กระบนกับบุ้มมันย่างริ้นส่สิน่ะมากับเด็กหน่อยอิงค่ะเอาบริม่นคนแบบบริหัวสินะบริหัวปลาอย่างก็เลยแบบุเคยได้จากเด็กเจ็ดแปปปิมอยู่นี่กับบุเคยหอดอะไรนี่นจะหลุดอยู่พุ่ง ทางก็เป็นคือคือกระคะเหลือเกินทุกคนะทุกคนเบ้างบ่าทาง ح ح> เด็กน้อยสิไอยากกลับบ้านลกูกใส่สิไอยากกลับบ้านบปานก็สิประมาณน,น,นี้น่าจะมันบุบ้งว่ามันหยามอันนี้เป็นเดือนสิบก่เนาะ่ที่บุ้งว่าหยามเฮ็ดมันเดือนใดค่ะ เคยได้ยินข่าวอันช่วนหนึ่งฮะยังผู้สาวอผู้สาวไทยทุกคนรู้ว่าสาติบอกเขาใจผู้สาวเอเชียสักอย่างที่อยุป,ประเทศเนี้ยนอเวล,ลุกัสปีสวีเดนที่กินเห็ดและเสียชีวิตสติกระบกอกหูบูมั่นใจแต่เคยได้ยินเห็นอยู่ติ๊กตกเป็นข่าวดังติ๊กตกช่วนนึ่งการดีโลดอ่ บนลุ่มมายางลิ้นบอนก็จะเมืกี้ก็เห็นคนแก่สองคนนั่ยางลิ้นมันโค้งยางมีสามบนลหายไปสี่ห้าบนหนึ่งสองสามสี่ห้าบนห้าน่ของบอเหรอเนวะแฮงคุกเกาบนมียังคุดเกาตลก นอนอยู่บ้านสบายกว่านะมีไซบูมาปนีนะสซมพโลูก่ะกับบ้าน